อันนี้เราจะถ่ายเทียบนะครับกันสั่นมีกับไม่มีนะครับระหว่าง G Seven กับ G85 เริ่มจากเราจะถ่ายแบบปิดกันสั่นก่อนนะครับปิดกันสั่นก็คือ G85 ปิดกันสั่นทุกระบบนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเดินถ่ายส่วนข้างบนเป็น G Seven เป็นน่าจะเป็นกันสั่นของเลนส์นะครับปิดไม่ได้นะครับสมมติหันหน้ามา ก็จะ อย่างนี้นะครับเดินถือถ่ายนี่คือแบบไม่มีกันสั่น ทีนี้เดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูว่าเปิด Dual I S เทียบกับ I S ธรรมดาแล้วต่างกันยังไง โอเคอันนี้เป็น เปิดกันสั่นที่ตัว G85 นะครับแล้วก็เปิด Dual I S ด้วยนะครับ เทียบกันนะครับระหว่าง I S ที่เลนส์อย่างเดียวนะครับกันสั่นที่เลนส์อย่างเดียวกับ Dual I S นะครับต่างกันยังไงเทียบกับ G Seven แล้วก็ G85 นะครับ G Seven เนี่ยไม่มีกันสั่นใน body นะครับแต่ G85 เนี่ยจะมีกันสั่น ใน body นะครับแล้วก็ใช้ระบบ Dual I S ด้วยนะครับ นี่เป็นไง ก็ถ้าเกิดถือ ถ่ายคนเดียวก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ชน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  ล้มเลย ขาตั้งกล้องที่ผมวางไว้ตะกี้นะ โอเค เป็นไงฮะ Dual I S กับ I S ธรรมดา นี่ความแตกต่างนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะว่า smooth กว่ากันเยอะ ก็ ประมาณนี้เนาะ